ที่ประทับรถไฟฟ้าผ่านมีทั้งหมด 9 สถานี เริ่มจากสถานีสนามชัย สถานีอิสรภาพ สถานีท่าพระ สถานีบางไผ่ สถานีบางหว้า สถานีเพชรเกษม 48 สถานีภาษีเจริญ สถานีบางแค สิ้นสุดที่สถานีหลักสอง เป็นเส้นทางที่อยู่ในแนวเส้นทางช่วงหัวลำโพงบางแค มีทั้งสถานีใต้ดิน และสถานียกระดับ โดยเส้นทางการเดินทางรถไฟฟ้านี้จะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างสถานีรถไฟฟ้าหลักสอง ไปยังสถานีอิสรภาพ ซึ่งในการก่อสร้างได้นำองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ธรณีวิทยา รวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตามมาตรฐานสากลเข้าใช้ โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นมาใช้ในการขุดเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางประมาณ 200 เมตร อยู่ลึกจากระดับผิวน้ำ 30 เมตร ถือเป็นอุโมงค์รถไฟฟ้าลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกของประเทศไทย สำหรับระบบรถไฟฟ้าใช้รถไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่มีความจุสูง สามารถขนส่งผู้โดยสารได้มากกว่า 50,000 คนต่อชั่วโมง ต่อทิศทาง เช่นเดียวกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสีน้ำเงินเดิมจำนวน 35 ขบวน จากผู้ผลิตซีเมนส์ เป็นรถไฟฟ้าที่คงมาตรฐานเช่นเดียวกับรุ่นเดิม ใช้เทคโนโลยีล่าสุดและติดตั้งสิ่งอำ